บ่ายวันนี้ตั้งใจฟังให้ดีๆเลยนะมันจะเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะใครฟังบ่ายวันนี้ดีๆนะ จะ หมดสงสัยอ่ะจะหมดสงสัยเรื่องของสุขภาพนะฟังให้ชัดๆฟังให้หมดสงสัยแล้วจะไม่เขวไม่แกว่ง เพราะจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่ผมคิดว่าถ้าใครตั้งใจฟังดีๆนะอย่างแยบคายในใจเนี่ยจะชัดเจน มันจะชัดเจนว่าอ๋อ โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดจากอันนี้เองเราจะแข็งแรงได้เพราะอันนี้เองนะเดี๋ยวฟังให้ชัดๆให้หมดสงสัยเลยนะบ่ายนี้เนี่ยเอาดีๆกันเลย นะครับ นะเดี๋ยวเราคิดว่าเราคงจะเริ่มกันได้เลย เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านครับ อ่าครับ บ่ายวันนี้ก็จะเป็นบ่ายวันที่เราจะไขรหัสสุขภาพให้แจ่มแจ้งขึ้นให้ชัดขึ้นนะ โดยอธิบายกลไกทางวิทยาศาสตร์และพุทธศาสตร์นะให้เราได้หมดสงสัยกันนะหมดไปตามลำดับลำดับ หมดสงสัยไปตามลำดับลำดับ นะจะได้ชัดขึ้น บ่ายวันนี้ตั้งใจจะอธิบายกลไกการเกิดและการหายของโรคจะอธิบายตรงนี้นะส่วนวิธีการรักษานั้นในระหว่างนี้ให้เราถามพี่เลี้ยงไปก่อนนะยาเก้าเม็ดนะพี่เลี้ยงอธิบายไปก่อนนะแล้วพอผมอธิบายกลไกการเกิดการหายของโรคได้พอให้พี่มองมองเห็นภาพเนี่ยผมจะกลับมาทบทวนจะมาอธิบายการรักษาซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะเราก็จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นะแล้วพี่เลี้ยงของเราก็ได้ฝึกมาแล้วละไม่ต้องห่วงนะเขาฝึกเขาเป็นหน่วยกล้าตายมาแล้ว พี่เลี้ยงของเราหน่วยกล้าตายนั่นแหละนะโอ้นะครับลองมาหมดแล้วล่ะยาเก้าเม็ดเนี่ยนะ แล้วเขาก็รอดตาย กล้าตายจึงรอดตาย ถ้าไม่กล้าตายก็อาจจะไม่รอดตายก็ได้ กล้าตายจนรอดตายนั่นแหละจึงจะยอดที่สุดนะ กล้าตายจนรอดตายนะ ให้จนไม่มีอะไรจะเอาจึงจะสุขที่สุด คนเราทำอะไรมันต้องให้สุดๆเลยนะ กล้าตายจนรอดตายมันจึงจะสุดยอดฝีมือ ให้จนไม่มีอะไรจะเอา อยากมีความสุขที่สุดในชีวิตเนี่ยนะ ฝึกเป็นคนให้จนไม่มีอะไรจะเอานะ วันนี้ได้ฟังคำอะไรก่อนที่จะ ฟังเรื่องสุขภาพนะจริงๆนะลองไปพิสูจน์สัจจะอันนี้ดูใครจะลองพิสูจน์ก็ได้ ให้จนไม่มีอะไรจะเอานั่นแหละสุขที่สุดในโลก อืม ใช่ นั่นแหละสุขที่สุดในโลก นะ มีคนยืนยันยกมือให้เลยจริงจริงงั้นนะ <laughs> จริงจริงจริงๆนะคำนี้คุณลองไปทำดีๆเถอะมันเป็นสัจจะ เป็นสัจจะที่จะไม่มีใครลบได้หรอกให้จนไม่มีอะไรจะเอาจะสุขที่สุดในโลก เอาละทีนี้เราจะมาลงเรื่องโรคมันจะเกิดจะหายอย่างไรเนี่ยนะ วันนี้จะมาลงในเชิงวิชาการที่ทั้ง พุทธศาสตร์และวิทยาศาสตร์จะร้อยเรียงกันเป็นหนึ่งเดียว เมื่อท่านฟังถึงที่สุดแล้วท่านจะรู้เลยว่าโอ้นะ พระพุทธเจ้ายิ่งกว่านักวิทยาศาสตร์อีก คือวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็น เป็นเหลนของของพุทธศาสตร์ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานนะ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเป็นเหลน เป็นขี้เล็บจริงๆเป็นขี้เล็บ อย่าหาว่าดูถูกวิทยาศาสตร์เลยนะ ความลึกซึ้งต่างกันมากถ้าใครเรียนรู้ความละเอียดละออไปนี่โอ้ยความละเอียดต่างกันมากความจริงต่างกันมาก พุทธศาสตร์นี่แหละพ่อพ่อปู่ด้วยพ่อทวด เป็นทวดและทวดและทวดและทวดของวิทยาศาสตร์นะค่อยๆฟังไปแล้วคุณจะรู้ว่า โอ้ยวิทยาศาสตร์เนี่ยห่างไกลจากพุทธศาสตร์อีกเยอะ ยังห่างไกลจากธรรมะอีกเยอะ แต่ก็คือหนึ่งเดียวกันก็คือวิทยาศาสตร์เป็นส่วนหนึ่งของพุทธศาสตร์ เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะของพุทธศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่เขามีมีอยู่นี่นะ เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นของพุทธศาสตร์เราฟังกันดีแล้วเราจะเข้าใจจริงๆนะครับ อ้าวทีนี้นะเราจะมาดูว่าเอ๊ะเราใช้หลักการอะไรนะในการที่จะ เข้าใจเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนั้นใช้หลักการอะไรบ้าง ก่อนที่จะพูดถึงว่า เข้าใจอะไรนี่ผมผมคงจะพูดถึงพระพุทธเจ้าก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาดูว่าพระพุทธเจ้าตรัสอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วนักวิทยาศาสตร์ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วผมจะร้อยให้เห็นแล้วจะร้อยไปจนถึงกลไกการเกิดการหายของโรคเนี่ย วันนี้เรียนกันลึกไปจนถึงระดับเซลล์ระดับอะตอมแล้วก็ระดับยิ่งกว่าอะตอมอีก วันนี้จะให้เรียนลึกยิ่งกว่าอะตอมลงไปอีกนะมันมีไอ้ตัวยิ่งกว่าอะตอมมันมี นะยิ่งกว่าอะตอมมันมีแล้วค่อยๆเรียนไปวันนี้จะพาเรียนลึกๆกันเลยแล้วยิ่งในค่ายเจ็ดวันนี่แหละ นะการที่ได้ฟัง ฟังความจริงแท้เนี่ยนะ คือความโชคดีที่สุดในโลก ผู้ใดได้ฟังความจริงแท้ผู้นั้นโชคดีที่สุดในโลก รู้ความเป็นไปของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างในโลกอย่างหมดสงสัยนี่ยิ่งโอ้ย มันไม่มีอะไรมีความสุขเท่ากับนี่หรอกมันจะไม่มีอะไรลังเลไม่มีอะไรสงสัยไม่มีอะไรกังวลถ้าเราเข้าใจชัดในความจริงแท้ ทั้งหมดในโลกนะครับพระพุทธเจ้านี่คือผู้ที่รู้เรื่องความจริงของโลกอย่างอย่างแจ่มแจ้งท่านบอกแจ่มแจ้งนี่แปลว่าไม่มีอะไรสงสัยใช่ไหม โลกวิทูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งแปลว่าอะไรครับแปลว่าไม่มีอะไรที่ท่านสงสัยอีกแล้วในโลกใบนี้ โลกวิทูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรอนุตตระแปลว่าไม่มีผู้ใดเทียมเท่า รู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอย่างที่ไม่มีผู้ใดเทียมเท่าแล้ว นะ รู้อย่างแจ่มแจ้งด้วยแปลว่าหมดสงสัยทุกอย่างในโลกนี่คือความยิ่งใหญ่มากที่น่าจะเรียนมากนะกับพระพุทธเจ้า ทำไมท่านรู้ขนาดนั้น ที่ท่านรู้ขนาดนั้นนะทีแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าพระพุทธเจ้าท่านจะรู้มากจะเก่งมากอะไรนักหนานะนึกว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นแต่ผู้รู้อะไรนะปล่อยวางปล่อยวางนะจิตใจปล่อยวางปล่อยวางอะไรเนี่ยนึกว่าพระพุทธเจ้ารู้แค่นี้นะนึกว่าพระพุทธเจ้ารู้แต่เรื่องจิตอย่างเดียว พอเรามาปฏิบัติธรรมจริงๆเนี่ยปรากฏว่าไอ้ยาเราคิดผิดนี่วะ เราคิดผิดพอมาศึกษาจริงพระพุทธเจ้ารู้ทุกอย่างในโลกและที่สำคัญนะทีแรกผมก็ไม่ได้รู้นะว่าพระพุทธเจ้าต้องบำเพ็ญยาวนานขนาดนั้น รู้ไหมครับว่าพระพุทธเจ้าบำเพ็ญยาวนานขนาดไหนพอได้มาอ่านในคัมภีร์พุทธจึงรู้ว่ากว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์บำเพ็ญสอง ถึง สิบหก สิบหกอสงไขย สองถึงสิบหกอสงไขย แล้วแต่องค์บางองค์ก็สิบหกอสงไขยบางองค์ก็สองอสงไขยแต่เฉลี่ยอยู่ที่สองถึง สิบหกอสงไขยอ้าวคุณว่าพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมเนี่ยบำเพ็ญกี่อสงไขย สี่อสงไขยกับหนึ่งแสนกัป องค์สมณโคดมนี่เป็นองค์สายปัญญาคือองค์สายปัญญาดีมากองค์สายปัญญาจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าได้เร็วเร็วที่สุดนะครับจะเร็วมากโอ้สี่อสงไขยถือว่าเร็วมากสำหรับพระพุทธเจ้านะ บางพระองค์นี่ปัญญาไม่ดีเท่าไหร่เลยนะสิบหกอสงไขยเลยนะบางพระองค์เนี่ยปัญญาไม่เก่งเนี่ยแต่พอบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วปัญญาเท่ากันหมดบารมีเท่ากันหมดนะครับ บารมีเท่ากันหมดปัญญาเท่ากันหมดแต่เส้นทางการไปสู่จุดสูงสุดนั้นแต่ละคนไปช้าไปเร็วต่างกันอยู่ที่ใครเป็นสายปัญญาสายเจโตพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมท่านเป็นสายปัญญาท่านจึงบรรลุธรรมได้เร็วถือว่าเร็วมากนะสี่อสงไขยกับหนึ่งแสนกัปนี่โอ้โหเร็วมากๆเลยนะเร็วมากเลยมาขนาดไหนนะลองมาดูความเร็วของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญดูนะ ท่านก็ตรัสไว้ว่าอสงไขยหนึ่งนะเท่ากับมหากัป นะมหากัปก็คือนับกัปไม่ถ้วนหนึ่งอสงไขยเนี่ยนานก็คือนับกัปไม่ถ้วน นะแล้วกัปหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้ว่ากัปหนึ่งนะ เท่ากับเอาภูเขากว้างยาวสูงหนาสิบหกกิโลเมตร เสร็จแล้วให้นางฟ้าให้เทวดานะร้อยปีนะเอาผ้าใยบัวนิ่มๆมาปัดภูเขาทีหนึ่ง ร้อยปีเอาผ้าใยบัวนิ่มๆมาปัดที่เขาภูเขาทีหนึ่ง ปัดไปเรื่อยๆทุกร้อยปี จนภูเขานั้นราบเรียบเป็นหน้ากลองเรียกว่าหนึ่งกัป กี่ปีนักคณิตศาสตร์ทั้งหลาย ใครว่าใครแน่ๆนะลองคำนวณดูซิว่ากี่ปี นะกัปเดียวนี่นับล้าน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 โอ้ยพูดไม่ไหวนะปีไม่ถ้วน ขนาดพูดยังไม่ไหวเลยไม่ต้องพูดถึงเขียนเขียนก็ไม่ไหว กัปหนึ่งนั่นนับล้านปีไม่ถ้วนนี่คือหนึ่งกัป เสร็จแล้วอสงไขยหนึ่งน่ะเท่ากับมหากัปก็คือนับกัปไม่ถ้วน ก็แปลว่าอะไรครับอสงไขยหนึ่งแปลว่านับไม่ถ้วนครั้งที่หนึ่งบวกนับไม่ถ้วนครั้งที่สอง บวกนับไม่ถ้วนครั้งที่สามบวกนับไม่ถ้วนครั้งที่สี่บวกไปเรื่อยๆนับไม่ถ้วนครั้งที่นับไม่ถ้วน นี่คือหนึ่งอสงไขย เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าน่ะบำเพ็ญแบบนี้อยู่สี่ครั้ง แปลว่าไอ้นับไม่ถ้วนบวกนับไม่ถ้วนไปเรื่อยๆนี่แหละครั้งที่นับไม่ถ้วนนี่แหละนะบวกไปอีกสี่ครั้งสี่อสงไขย เสร็จแล้วยังไม่ยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะเร็วที่สุดแล้วยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้านะ ยังต้องบำเพ็ญอีกแสนกัป แสนกัปแปลว่าอะไรครับนับไม่ถ้วนบวกกันอีกแสนที นับไม่ถ้วนอีกแสนที นี่แหละพระองค์สมณโคดมองค์นี้บำเพ็ญ แปลว่ากี่ล้านปีเนี่ย นับล้าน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 โอ้ยนับไม่ไหวปีไม่ถ้วน คือนับล้านปีไม่ถ้วนเลยนับกันไม่ถูกเลยนะไม่รู้จะขนาดไหนนี่เร็วที่สุดแล้ว องค์ที่องค์ที่บำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้าอย่างรวดเร็ว นะอย่างรวดเร็วนะ บำเพ็ญนับล้านปีไม่ถ้วนแล้วบำเพ็ญอะไรครับเรียนรู้ความจริงทุกเรื่องในโลกนับจากที่เข้าใจความจริงเรื่องการดับทุกข์แล้ว นับจากบรรลุธรรมแล้วแล้วบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์ นับจากบรรลุธรรมแล้วนะบรรลุธรรมแล้วปุ๊บบำเพ็ญเป็นโพธิสัตว์นี่แหละเขาเริ่มจากนี่แหละ เริ่มจากบรรลุธรรมไป แล้วบำเพ็ญอะไรครับบำเพ็ญทุกเรื่องโดยเฉพาะเด่นที่สุดเก่งที่สุดเรียนรู้เรื่องการดับทุกข์ของชีวิต การช่วยคนการบำเพ็ญช่วยคนเพื่อให้คนพ้นทุกข์ หลังจากที่ช่วยตนพ้นทุกข์แล้วที่เหลือก็คือช่วยคนอื่นให้พ้นทุกข์ เพราะงั้นศาสนาพุทธนั้นแท้จริงแล้วมีเนื้อหาหลักอยู่อันเดียวคือพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ เนื้อหาหลักของพุทธแท้ๆมีอันเดียวเท่านั้นแหละ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ท่านเก่งเรื่องนี้แหละท่านเก่งเรื่องนี้เก่งที่สุดในโลกท่านบอกเด่นที่สุดเก่งที่สุดของพุทธศาสนาอยู่ที่ตรงนี้ นะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์คราวนี้เมื่อท่านเรียนนับล้านปีไม่ถ้วนขนาดนั้น ท่านจึงได้ชื่อว่าท่านจึงรู้ทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้งจึงได้ชื่อว่าโลกวิทูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรนุตตระไม่มีผู้ใดเทียมเท่า ไม่มีผู้ใดเทียมเท่าแล้วท่านก็ตรัสไว้ว่าคำใดที่เราตรัสไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นี่คือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะกล้าให้มาพิสูจน์ด้วย สัจจะใดที่ท่านตรัสไว้ท่านบอกกล้าให้มาพิสูจน์ทุกอัน กล้าให้พิสูจน์ทุกอัน นะแล้วท่านก็ตรัสไว้อย่างที่ท่านเล่าให้ฟังว่าแล้วเป็นจริงตลอดกาลด้วยแล้วที่สำคัญท่านบอกว่าไอ้ที่ท่านรู้นะนะ ไม่ได้สอนเราทั้งหมดหรอกท่านบอกเรียนสอนไม่ไหวท่านว่างั้นนะไอ้ที่ท่านรู้ทั้งหมดอะเอามาสอนเราแค่ใบไม้กำมือเดียว จากป่าทั้งป่าจากที่ท่านรู้เหมือนป่าทั้งป่าท่านสอนเราใบไม้กำมือเดียว แล้วใบไม้กำมือเดียวที่ท่านสอนเราคือทางดับทุกข์เท่านั้น ท่านบอกที่สอนมานะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์น่ะ แปลว่าอะไรครับคำสอนที่นับไม่ถ้วนน่ะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์แปลว่านับคำสอนไม่ถ้วนที่ท่านเปล่งออกมาจากวาจาของท่านน่ะ เปล่งออกมาจากวาจาของท่านนะแสดงออกจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของท่านที่เปล่งออกมาสื่อออกมานั้น ท่านก็ตรัสไว้ว่าทุกอย่างที่ทำออกมานั้นสื่อออกมานั้นคือทางดับทุกข์ทั้งหมด ดังนั้นคำตรัสทุกคำทุกสูตรของพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ทั้งหมด เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะทุกคำตรัสของพระพุทธเจ้าจึงเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ทั้งหมดและท่านก็ตรัสไว้เลยว่าท้าทายให้มาพิสูจน์กันได้ว่าจริงหรือเปล่าที่เราตรัสไว้ว่าเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ทั้งหมดนะจริงหรือเปล่าท่านก็ตรัสไว้เลยว่าท้าให้มาพิสูจน์กันได้เชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้ นะอากาลิโกเป็นจริงตลอดกาลนะโอเคนะครับ คราวนี้ลองมาดูซิว่าสัจจะที่ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เนี่ยนะว่าที่ท่านบอกว่า แม่นะท่านรู้ทางดับทุกข์ทั้งหมดเนี่ย นะอันนึงนะก่อนที่จะพูดถึงก่อนที่จะไปดูที่พระพุทธเจ้าตรัสอะไรไว้นะอยากจะให้พี่น้องได้ได้ได้สะดุดอันนึงนิดนึงก่อนนะก่อนที่จะไปดูว่าพระพุทธเจ้าตรัสอะไรบ้างเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่าทุกอย่างมีมาแต่เหตุ ในโลกนี้ไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้นทุกอย่างมีมาแต่เหตุถ้าใครจำได้นะครั้งแรกที่พระพุทธเจ้านั้นครั้งแรกที่พระสารีบุตรนะพระสารีบุตรนั้นสัญญากับพระโมคคัลลาเสร็จแล้วก็ คือเป็นคนรวยอ่ะพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาเป็นลูกคนรวยแต่มันยังทุกข์อยู่อ่ะเออเรารวยแล้วทำไมมันทุกข์อยู่ <laughs> รวยแล้วมันทำไมทุกข์อยู่นะโกริตะกับอะไรนะใครจำได้ โกริตะกับอะไร ฮะ อุปติสสะใช่ไหมอ่าใครเป็นใครไม่แน่ใจนะ อุปติสสะกับโกริตะนะอุปติสสะกับโกริตะก็คือชื่อของพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะครับผมจำไม่ไม่แน่ชัดนะว่าท่านใดคือท่านใดนะเอาเป็นว่าอุปติสสะกับโกริตะก็แล้วกันเอาเอาเป็นเอาจำเอาง่ายๆว่าพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลาก็แล้วกันนะตอนที่ยังไม่บวชก็แล้วกัน ตอนที่ยังไม่บวชเนี่ยท่าน ท่านก็เป็นลูกคนรวยแล้วก็ทุกข์พอเป็นลูกคนรวยแล้วก็ทุกข์เป็นไงครับ ลูกคนรวยแต่ยังทุกข์อยู่เอ๊ะทำไมมันยังไม่สุขสักทีทำไมมัน